จะเยอะมาก
อ่าเอา เรามาดูสามตันปะเนี่ย
แต่
มันมีสองคันไม่ดูสามตันเดี๋ยวถามรายละเอียดเขาก่อน เราก็ไม่รู้นะ สามตัน Zoomlion เนี่ย มันคือรุ่นอะไรนะคันเนี้ยงอ
Z E สามห้า E G U ค่ะ
จี ยู อ๋อ
ค่ะ อันนี้เลย
พี่เห็นแต่หกตันไง แต่พี่ไม่เคยดูสามตันทีอ่ะ
อ่ะ สามตันเนี่ยเราเรานำเข้ามาประมาณปีที่ผ่านมานะคะปีที่แล้ว
อ่า อ๋อเพิ่งเพิ่งมี
ใช่
อ๋อ ว่าแล้ว
นะเพราะว่าพอเผอิญว่า Zoomlion เพิ่งเห็นว่าอ๋อบ้านภาคใต้ของเราเนี่ยใช้งานงานเล็กๆ
อ่า
เยอะเหมือนกันก็เลยเอาสามห้า
อ่า
มาให้นะคะ
ครับ
สามจุดห้า คันนี้จะเป็นเครื่องคูโบต้า
เครื่องคูโบต้า
นะน้ำหนักสุทธิแล้วจะอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ กิโล
อ่า
อ่านะคะตอนนี้บุ้งกี่อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง ค่ะ
อ๋อ P ศูนย์จุดหนึ่ง
ใช
ก็แสดงว่าทุกคันแถมมาแบบนี้หมดเลย
่ แถมแถมระยักมาให้หมดเลย คุณไม่เอาเราก็แถม
แล้วอ่า ราคาเท่าไหร่คันเนี้ย
ราคาตอนนี้นะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าตัว สามจุดห้า เนี่ยค่ะ
อ่า
เรามีทั้งหมด สอง แบบนะคะก็คือแบบ
อ่า
track เหล็กแบบที่เราโชว์อยู่วันนี้
อ่า แท็กเหล็ก
ค่ะ track เหล็ก แล้วก็มีแบบ track ยางด้วย
อ่า
นะคะมีลูกค้าที่อาจจะรับงานพวกวางวางท่อประปาหรืออะไรอย่างเงี้ยถนนคอนกรีตอาจจะอยากได้
อ่า
track ยางของเราก็มีนะคะ
อ่า อ่า
ราคาก็ไม่ไม่ต่างกันมากสำหรับโปรโมชั่นตอนนี้กับ สามจุดห้า จี ยู ตัวนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่น บาท
ดอกเบี้ย
ดอกเบี้ยศูนย์ค่ะ
ศูนย์อีกแล้ว
ตลอดสี่ปี แล้วก็เหมือนกัน
<laughs> แล้วเออพี่ลืมถาม ไอ พี เอ็ม น่ะ ไอคันนั้นกี่หกตันเท่าไหร่นะ
อันนี้ หกตันสี่พัน
สี่พันคันนี้แถม พี เอ็ม ไหม
สามพัน
อ๋อ
อันนี้ก็แถมสามพันนะรับประกันให้หนึ่งปีกับสองพันชั่วโมง
สามพัน มีแถมอะไรบ้างคันเนี้ยที่ถาม
แถมเหมือนกันเลยแถมบุ้งกี่อีกลูก
บุ้งกีก็แถมอีก
แถมหัวเจาะกระแทกอีกด้วย นะคะ แต่ถ้าใครที่ไม่ได้ใช้นะคะในส่วนของแถมเราก็จัดเป็นส่วนลดให้
นี่พี่น้อง อ่า
อ่า
พอดูจริงๆแล้วทุกอย่างมันก็ไม่ได้ต่างกันเลยอะเนี่ยแต่ของแถมมันเยอะเกินพี่น้องเนี่ย
จัดส่วนลดให้อีก ค่ะ
บุ้งกีก็ศูนย์จุดหนึ่งต่างที่ไซส์
ต่างที่ไซส์ต่างที่ไซส์กับเครื่องยนต์
เครื่องยนต์
อ่า
ผมว่าน่าสนใจเด้อนะครับเพราะว่า แต่คันนี้เราก็ไม่รู้หรอกแต่ว่าเราเห็นไอ้หกตันแล้ว มันน่าจะไม่ต่างจากสามตันนะสามตันก็ไม่ต่างกันพี่น้อง ก็การันตีเรื่องเซลล์นะเรื่องอ่า ช่างฝ่ายขายเขานะแล้วช่างบริการเนี่ยเวลาหลังการขายเนี่ยคือสามารถโทรครึ่งเดียวมาได้เลยนะพี่น้องเอ้ย เนี่ยผมเลยแวะมาดูสามตันอีกคันหนึ่งว่าน่าสนใจนะคันเนี้ย อ๋อต้อง ตอนแรกรู้สึกกลัวกลัวอยู่รถแอร์รถจีนนะซูแล้วมาร์กแรกกลัวอยู่แต่พอดีนั่นแหละเมื่อสองปีที่แล้วไปเจอพี่จักรอ่ะ
อ่า ค่ะ
ก็ไปคุยกันว่าเป็นยังไงแกก็กลัวเหมือนกันแรกๆอ่ะกลัว
ใช่ใช่ตอนแรกแกก็กลัวอยู่
กลัวว่ารถจะพังไม่รู้ตัดใจถูกหรือผิด
ใช่
แต่พอแกใช้มาจริงๆอ่ะแกเริ่มใช้ใช้เข้าใช้เข้า พี่ว่าเหมาะนะตอนเขาเขาแก่แรกๆอ่ะที่ทำที่ทำอ่ะก็คือหนึ่งราคาเราสามารถส่งงวดได้สบายๆแบบไม่ต้องเครียดอ่ะ ดาวแค่นี้ไม่มีดอกเบี้ยละ
ใช่
พี่ว่า
ไม่มีค่าจัดไฟแนนซ์ด้วยนะคะ
เนี่ย เอาไม่มีด้วย
ไม่คิดค่ะจัดไฟแนนซ์ Zoomlion นะคะร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่คิดค่าจัดไฟแนนซ์ไม่บวกเพิ่มค่ะ
อ่า โอ
คือราคาที่อ้อแจ้งไปราคาโปรโมชั่นนี้เนี่ยลูกค้าสามารถไปหารค่างวดได้เลย
้ อ่า อ่า
หักเงินดาวหารงวดได้เลยค่ะจะเป็นยอดสุทธิที่จ่ายต่อเดือน
เอาคือเอาง่ายๆใครสงสัยอะไรก็เดี๋ยวถามน้องอ้อนะเดี๋ยวให้เบอร์โทรทิ้งไว้นะ โอ้เดี๋ยวใต้
เป็นเครื่องคูโบต้าครับ
อ่าคูโบต้า
ครับผมยี่สิบสี่แรงม้าครับ
โอ้ เนี่ย ดูเขาจัดจัดนี่น้องโอ้ นี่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  โอ้นี่เครื่องคูโบต้า แต่ดูการจัดการอะไรการวางเนี่ยโคตรสวยเลยอะ ซ่อมง่ายด้วยเลยครับแบบนี้เวลาเปลี่ยนสายเปลี่ยนอะไรเนี่ย
ความแข็งแรงของพวกสายต่างๆเนี่ยค่ะคือแบบ
อ่า
แน่นอน
โอ
ทนความร้อนอะไรดีมาก
้ ก็คือเอาง่ายๆสองคันเนี่ยแถมเหมือนกันเป๊ะเลย
แถมเหมือนกันค่ะแต่ถ้าใครที่ไม่เอาของแถมนะคะบอกได้เดี๋ยวน้องก็ตัดเป็นส่วนลดให้
อ่า อ่า
ค่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่าลูกค้าที่ชมผ่านกับหน้าเพจของพี่ต้านะคะมาบอกน้องอ้อเลยนะเดี๋ยวมีส่วนลดพิเศษให้อีก
อ่า อ่า โอ้โห
นะ มีส่วนลดมีของแถมพิเศษให้อีก
โคตรคุ้ม เดี๋ยวขอขอดูไฟเก่งนะมาเดี๋ยวโอ้พี่น้องสามตันเนี่ยก็น่าสนใจเหมือนกันนะ เออ โอ้ ขออนุญาตขึ้นมาดูเด้อสามตันเนี่ย ได้มาเห็นกับตาแล้วพี่น้อง เนี่ย ขอบคุณพี่จักรเด้อนะครับต้าเม็คโครกระเสมิงกำลังแนมหาอยู่มองหาอยู่รถ รถสามตันเนี่ยแต่ว่าหลักๆคือเราก็ไม่รู้นะ นะครับแต่เขารีวิวการใช้จริงเนี่ยเขาเซลล์เขาเพิ่งนำเข้ามานะครับผมว่าน่าจะไม่ต่างจากหกตันพี่น้อง มีอันนี้ครบพร้อมเลยสวยนะ เพราะว่าราคาล้านสี่เนี่ยโอ้ไม่มีดอกเบี้ยแถมทั้งลายแยก รุ่นอื่นเขาล้านสี่เขายังไม่มีเลยสามตันนะ โอ้ แล้วเมื่อกี้เขาก็ไม่แถมอีก
อันนี้แถมหมดเลยค่ะ
แถมหมดเลยโอ
ลองส้ตาร์ทได้ดู
อ่าครับ
ทุกรุ่นเลยนะคะถ้าเกิดว่าสนใจก็
อ่า
ไป test ได้ที่ศูนย์ทุกวันเลย
อ่า
test ได้
โอ
ให้ test
้ เนี่ยสตาร์ทแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวดูหน้าจอพี่น้อง หน้าจอก็ยังสวยอ่ะ โอ้ นี่ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวได้เจอกันแน่นอนแหละแบบนี้
และตอนนี้อะค่ะคุณร้านเขาจะมีแอปพลิเคชันเฉพาะด้วย
อ่า อ่า
ที่ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะรู้ได้เลยว่า
อ่า
รถทำงานอยู่ตรงไหนกี่ชั่วโมงแล้ว
ครับ
อะไรยังไงมันจะดู ในเรื่องของภาพรวมของรถได้หมดเลยนะใกล้จะถึง
อ่า
พี เอ็ม แล้วหรือเปล่าโหลดแอปพลิเคชันนะหรือว่าแจ้งแจ้งการซ่อมบำรุงแจ้งปัญหาผ่านกับแอปก็ได้โหลดติดมือถือได้เลย
อื
ไม่ต้องกลัวรถหาย
มอ่า
มันมี จี พี เอส ติดตัวตลอดนะ
อ่า โอ้ แวะเข้ามาคุ้มเลยครับพี่น้องของคันเนี้ยคันใหญ่ก็มีขายใช่ไหม
มีค่ะขนาดยี่สิบอ่าขนาดสองสองหนึ่งห้าค่ะก็มีนะคะ
อ๋อ อ่า เนี่ยครับ ใครที่ชื่นชอบนะนะครับผมว่าเหมาะนะเอหกตันเนี่ย แต่หกตันยังยังอยู่ในใจอยู่ตอนนี้นะพอเห็นการันตีจากพี่จักรแล้วขายคนแรกแล้ว แกบอกว่าเรื่องเซลล์เรื่อง พี เอ็ม เนี่ยมีที่ไหน สี่พัน ชั่วโมงดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์เนี่ยบอก ถ้าเราเริ่มธุรกิจเนี่ยส่งงวดสบายสองหมื่นกว่าๆเนี่ยโอ้สบายเลยพี่น้องทำงานในรถใหม่ไม่ต้องซ่อมอีกเนี่ย ราคาย่อมเยาอ่ะเนี่ยเอา นะครับวันนี้ก็ขอบคุณน้องอ้อนะ
ค่ะ
เดี๋ยวให้พี่ไปตัดสินใจก่อน
ได้ค่ะ ขอบคุณพี่ต้าด้วยนะคะและอย่าลืมนะคะ
อ่า
ลูกค้านะคะที่เข้ามาชมนะคะ ของการรีวิวของพี่ต้าแม่โคสะเมิงนะคะ
ครับ
ติดต่อมาหรือแจ้งผ่านพี่ต้ามาก็ได้นะคะแล้วก็บอกน้องอ้อเดี๋ยวน้องอ้อมีสิทธิพิเศษให้แน่นอน
อ่าครับ ถ้าใครอยากได้เนาะถ้าใครอยากซื้อนะครับอยากอยากรู้อยากอะไรเดี๋ยวติดต่อผมมาเดี๋ยวถามเซลล์เดี๋ยวผมถามน้องอ้อให้
นะคะ อ่า
การันตีนะเราว่า
ค่ะ